มันเป็นชีวิตเราไงไม่ใช่ชีวิตเขา ผมคิดอย่างนี้ ผมอยู่อยุธยามาตั้งแต่เกิดแล้วอยู่จะให้ทิ้งที่นู่นมาทิ้งลูกอะไรมาอย่างเงี้ย เดินอยู่บนทางสายเปลี่ยว ก็คิดว่าเฮ้ย แต่เราก็ตัดสินใจถูกแล้วเราต้องการความสุข ใน บั้นปลายชีวิต ชื่อวสันต์ รวยภิรมย์ครับปีนี้60
ชื่อแสงหล้าสิทธิพันธ์ค่ะ52ค่ะเป็นสามีภรรยากันค่ะ
ผมก็เคยมีครอบครัวมา ก็มีลูก2 คนนะกับภรรยาเก่า แต่ก็ หย่ากันไปนานแล้วครับ
พี่แสงหล้าก็เคยมีครอบครัวมาก่อนนะคะก็ได้แยกทางกับสามีค่ะ อดีตสามี ก็เป็นโสดได้1 ปีค่ะ ก็ได้มาเจอกับพี่วสันต์
เจอกันในกลุ่มเกษียณนะ
ค่ะ
เกษียณเพื่อนเที่ยวทั่วไทยนะ
ค่ะ พี่เข้าไปในกลุ่มต่างๆแล้วพี่ก็โพสต์รูปเที่ยวนั่นแหละค่ะลงไป พี่ก็โพสต์รูปพี่ใส่ชุดเขาเรียกว่าชุดราตรีอะค่ะแล้วจากนั้นพี่วสันต์เขาก็
ก็ทักมาเพลงก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย
ส่งเพลงในวีซิงอะค่ะมาให้ฟังเราก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้างนะคะอย่างว่าแหละมีหนุ่มหลายคนมาจีบเราเราก็คุยหลายคนแต่พี่เขาในความรู้สึกที่แตกต่างจากคนอื่นคือสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอที่เขาทักมาแล้วก็ความรู้สึกว่า ใส่ใจ ดูแลช่วงนั้นมันหน้าฝนหน้าฝนมีแมงเม่าเราจะทำยังไงดีพี่ เขาก็ซื้อที่ ปิดใต้ประตูอะค่ะส่งมาให้
เสื้อที่พี่วสันต์ซื้อให้
นี่ชุดนี้เลย
อ้ายเหรอ
ครับ
ชุดนี้ทั้งชุดค่ะ
ทั้งชุดเลยทั้งเสื้อ
ทั้งนาฬิกาทั้งเสื้อทั้งกางเกง
กางเกงอะไรเงี้ยผมว่าคุณน่าจะแต่งตัวแบบนี้นะไปเดินเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเห็นของที่สวยงามหรืออะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆอะไรก็ซื้อส่งมาให้เขาเพราะว่าเราเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วไง ที่มีความใส่ใจกับคนที่เรารู้สึกพิเศษโดยเฉพาะเสื้อผ้าอะไรเงี้ย
เสื้อผ้านี่เยอะมาก
เพราะสังเกตเขาเป็นคนชอบแต่งตัวไง เราก็ดูเสื้อผ้าที่มันแมทกับเขาดูว่าอะไร ของขวัญเนื่องในวาเลนไทน์ที่ผ่านมาครับ อยากมาเซอร์ไพรส์เขาก็เลยทำรูปตอนที่มาเที่ยว เชียงใหม่
น่ารักจังเลย สวยมาก
ติดที่โอนอนเอา
สวยมากเลยค่ะ สดใส
สดใสสีสันสดใส ผม ให้ความมั่นใจกับตัวเองมากกว่าที่จะไปฟังคนอื่นพูดอย่างงู้นอย่างนี้เพราะเราโตแล้ว เราผ่านอะไรมาเยอะแล้วชีวิตมันก็สอนเราเองว่าเราควรจะทำยังไงให้มีชีวิตที่มีความสุขที่สุดผมอยู่อยุธยามาตั้งแต่เกิดแล้วอยู่จะให้ทิ้งที่นู่นมาทิ้งลูกอะไรมาอย่างเงี้ยแต่เราก็ตัดสินใจถูกแล้วเราต้องการความสุข ใน บั้นปลายชีวิต ก็ลูกสาวก็แบบคุยกันแล้วเขาก็ตามใจเขาบอกเวลาเห็นพ่อมีความสุขแล้วก็หนูอะ มีความสุขไปด้วย
มีคนรอบข้าง เป็นญาตินะคะ บอกว่าทำไมไม่อยู่คนเดียว เราเป็นคน อยู่กับตัวเองได้นะ พี่แสงหล้าก็ กลับมาถามใจตัวเองค่ะ อยู่ได้ค่ะ อยู่คนเดียวนะคะ แต่ ลึกๆของจิตอะค่ะ เราต้องการมีเพื่อน มีเพื่อนคุย มีเพื่อนทานข้าวด้วย มีเพื่อนไปไหนด้วยกัน มีเพื่อนทำกิจกรรมต่างๆด้วยกัน
เคยคล้ายความรักแบบผู้ใหญ่
มันค่อยๆพัฒนา
มัน ไม่ใช่แบบวัยรุ่นที่เราจะมีอะไรที่นอกเหนือจากตรงนั้นใช่ไหมคือ เราคุยกันแล้วมีความสบายใจคอยให้กำลังใจกันคือสิ่งสำคัญคือเราคุยกับใครแล้วเราสบายใจ
เราไม่ต้องหวาดระแวง เราไม่ต้องกังวล คือความสบายใจที่สุดเลย รอวันที่เขาจะมาอยู่แบบไม่ต้องกลับไป เขาบอกว่าอดทนหน่อยนะ อีกสัก2 เดือนค่ะ หลังสงกรานต์นะคะ น่าจะมาอยู่ด้วยกันแล้ว
ได้ผมก็ดีใจที่ได้แล้วเราได้มาใช้ชีวิต แบบนี้ผมเป็นคนที่เรียบง่ายไงชอบชีวิตอย่างเงี้ยอยู่แล้วสมถะ
เราอยู่ง่าย
เราอยู่ง่ายกินง่ายเราเลิกจากงานมาแล้วก็อยู่กับสองคนผัวเมียช่วยกันทำมาหากินช่วยกันทำงานบ้านทุกอย่าง
กินง่าย
แค่นั้นเอง
ในความรู้สึกของพี่แสงหล้านะคะ ก็อยากจะบอกว่า ในวัยเกษียณนะคะ 50 กว่าหรือว่า 60 กว่า 70 กว่าอะไรก็ตามนะคะ เราต้องถามใจตัวเราอะค่ะว่าใช่ค่ะ ทุกคนมีลูก มีหลาน มีญาติพี่น้อง แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ เราอยู่กับลูกหลานก็มีความสุขอีกแบบนึง อยู่กับเพื่อนก็มีความสุขอีกแบบนึง
มันไม่มีจำกัดว่าเราอายุแค่นี้แล้วเราจะไม่มีความรักนะอะไรอย่างเงี้ยความรักมันเกิดขึ้นได้กับคนทุกวัยเพราะมันเป็นช่วงสุดท้ายของชีวิตของคนเราแล้วใช่ไหมเราก็ต้องหาความสุขที่มันมาจากตัวเราเองแล้วก็จากคนที่อยู่ใกล้ๆเราอะไรอย่างเงี้ยมันถ่ายทอดถึงกันได้
ทุกคนเคยผิดหวัง เคยเสียใจ กับอดีตที่ผ่านมาถึงมีการหย่าร้าง สำหรับคนที่เคยหย่าร้างมาก่อนผิดหวังในเรื่องความรักมาก่อนความรักอะค่ะไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่ากลัวความรักน่ากลัวคือความไม่ซื่อสัตย์ความไม่จริงใจต่างหากล่ะคะ เราจะดูแลกันและกันนะคะ
ไปตลอด
ไปจน เราหมดลมหายใจค่ะ
มันรู้สึก
น้ำตาไหลค่ะ น้ำตาไหล ไม่เศร้า
มันไม่มีความเศร้าแต่ว่ามันปลื้มใจไงปลื้มใจที่เราเจอคนที่
<laughs> ปลื้มใจ
ถูกใจเราที่สุดแล้ว
คุณก็ถูกใจน้อง นะ ค่ะ